สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูขนมโมจิโรลใบเตย ตัวเนื้อขนมหอมนุ่มหนึบทำง่ายแค่คนผสมแล้วเทใส่ถาดนึ่งได้เลยค่ะ เราก็จะใช้แป้งทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ ยี่สิบห้า กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ก็คนในส่วนของของแห้งให้เข้ากันก่อน เวลาที่เรานำมาละลายด้วยตัวกะทิตัวแป้งของเราจะได้ละลายได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะเสร็จแล้วก็ใส่กะทิตามลงไปนะคะจำนวน สองร้อยมิลลิลิตร ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งนวลกันค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว สอง ช้อนโต๊ะ คั่วด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนตัวแป้งของเราสุกดี วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือตัวแป้งเขาจะส่งกลิ่นหอมแล้วก็มีสีที่เหลืองขึ้นนะคะ ตรงนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ถ่ายใส่ภาชนะวางพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็มาดูแป้งที่เราพักกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ส่วนตัวก็จะใช้วิธีการกะกะเอานะคะ เสร็จแล้วก็นำแป้งที่แบ่งไว้หนึ่งส่วนมาผสมกับน้ำใบเตยที่เราคั้นแบบเข้มข้นค่ะจำนวน สิบห้า กรัม คนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเรามาเตรียมตัวถาดสำหรับนึ่งกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นถาดขนาด เจ็ดคูณเจ็ดคูณสอง นิ้วนะคะก็นำมาทาด้วยน้ำมันให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เทแป้งส่วนแรกลงไปก่อน ก็เอียงให้แป้งกระจายให้ทั่วถาดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ก็ใช้เวลานึ่งประมาณ แปด นาที ตัวขนมของเราก็จะสุกดีนะคะ เมื่อขนมสุกดีแล้วตัวแป้งเขาก็จะใสขึ้นแบบนี้นะคะ ก็เทแป้งส่วนที่เหลือตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เกลี่ยๆให้ตัวแป้งกระจายตัวให้ทั่วถาด แล้วปิดฝานึ่งต่ออีกเป็นเวลา แปด นาที และเมื่อครบเวลาขนมของเราก็จะสุกพอดีนะคะ ก็ยกลงจากเตาวางพักไว้ให้เย็นสนิท ได้แล้วก็เอาขนมออกจากถาดกันค่ะ ก็แซะๆตรงขอบทั้งสี่ด้านก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆลอกนะคะ เสร็จแล้วก็โรยแป้งนวลที่เขียงหรือว่าที่ถาดให้ทั่วนะคะ ตัวขนมจะได้ไม่ติดค่ะ วางขนมคว่ำลงไปแบบนี้นะคะ กางจัดทรงให้เสมอ เสร็จแล้วก็เริ่มพับตรงขอบขึ้นไปเลยค่ะ ค่อยๆกดให้แน่นนะคะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆจนสุดค่ะ เสร็จแล้วก็กดตรงปลายแผ่นให้แน่นอีกรอบนะคะ ตัวขนมจะได้ไม่ดีดออกจากกันค่ะ จากนี้ก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นเท่าๆกันตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมโมจิโรลใบเตยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตัวขนมเขาก็จะมีความนุ่มหนึบนะคะ หอมกลิ่นใบเตย รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ